เช็คพัสดุ Flash ผ่านไลน์เช็คยังไงทำอย่างไง มาดูกันเลยครับ ก็ให้เพื่อนๆเปิดแอปไลน์ขึ้นมาเลยนะ เปิดไปเลย ให้เราแอด Flash Express Official Account ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็แตะติดตามพัสดุตรงนี้ แตะเข้าไปได้เลย ระบบก็จะให้เราใส่หมายเลขพัสดุ ใส่เสร็จแล้วก็กดค้นหาเท่านี้เองนะครับ ไม่ยากเลยใช่ปะล่ะ ลองไปทำกันดูนะ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว เช็คพัสดุ Kerry เช็คผ่านไลน์ทำยังไง มาดูกันเลย ขั้นแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเปิดแอปไลน์ขึ้นมาเลยนะ เปิดไปเลย ก็ให้เราแอดไลน์ Official ของ Kerry ได้เลยนะครับ ตรงนี้ แตะไปเลย แล้วเราก็แตะที่เช็คพัสดุ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราป้อนหมายเลข ก็ป้อนให้ถูกนะ ป้อนมาแล้วเราก็คลิกเพื่อเช็คสถานะพัสดุของเรา ก็จะปรากฏไทม์ไลน์ของพัสดุเราแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ๊ว่าแต่มันช้าตรงไหนนะ ของผมก็รู้จุดแล้วนะว่ามันค้างอยู่จุดกระจายสินค้าในจังหวัดหนึ่ง ซึ่งถือว่านานนะ ค้างอยู่ถึงสามวันผมก็งงนะ ของใครค้างนานแปลกๆแบบผมมัน แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว สอนเช็คพัสดุไปรษณีย์ผ่านไลน์ทำยังไงดูตรงไหนมาดูเลย ก็ให้เพื่อนๆเปิดแอปไลน์ขึ้นมาเลยนะ เปิดไปเลย จากนั้นก็ไปแอด ไลน์ Official ของทางไปรษณีย์ไทยได้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้เลือกเลข tracking แตะเข้าไปเลย แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าพิมพ์ถูกเนี่ยเขาก็จะโชว์รายละเอียดของพัสดุเราแล้วไม่ยากเลยใช่ไหม นอกจากนี้เราสามารถติดตามพัสดุผ่านเบอร์โทรได้ด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลอง ลองไปเช็คกันดูนะ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว